สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับนะ ก็รู้สึกว่าถนนเขื่อนอุบลรัตน์ระหว่างตัวอำเภออุบลรัตน์ออกไปทางภูขาด ออกไปทางอำเภอโนนสัง คลิปก่อนๆ ของเดือนที่แล้วนะ Winya เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ว่า ตอนนั้นกำลังเฮ็ดร่องกลางถนนเนาะครับ เขาเอิ้นว่าร่องกลางถนน คือเขาเอิ้นหยังก็ คูกลางถนนติ หรือแม่นร่องกลางถนนอิหยังสักอย่างนี่แหละนะครับเนาะ เอิ้นบ่คือกันบางหม่องนะครับ เอา เดี๋ยวพาไปติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะ เฮาสิพาไปติดตามเบิ่งถนนตรงนั้น ความคืบหน้าของถนนตรงนั้นนะครับนะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ มันไปฮอดไสแล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับ เริ่มคลิปจากหน้าโรงพยาบาลนะครับ หน้าโรงพยาบาลอำเภออุบลรัตน์เนี่ย นี่ครับนะ นะครับนี่ เริ่มคลิปจากนี่ละ เพราะว่าหลานชายเป็นคนขาดน้ำเกลือนะ โอ้ย หลานชายบ่สบายนะ ต้องเข้าน้ำเกลือนะครับ แต่ตัวจาดเด็กน้อย เจาะ โดนเจาะ ให้น้ำเกลือ ให้เสียงหลงเสียงไหล โอ้ เขาเจ้ามีกีฬาสี กีฬาสีพุ้น อยู่ที่หน้าเทศบาลอุบลรัตน์พี่น้อง เห็นปะ คึกคักเลยมื้อนี้ โอ้ คนมาหลายแต่ผมดูนะ นะครับ ไป เริ่มคลิปจากนี้เฮาก็ต้องไปเบิ่งงานของเฮานะครับนะ งานของเรานะ นะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่ ถนนหนทางเส้นนั้นนะครับ เพื่อว่าพี่น้องได้เดินทางมาจากทางไกลเนาะ แล้วก็เข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ แล้วสิมุ่งหน้าไปทางหนองบัวลำภูนะครับ ไปทางโน้นอาจสิบ่ฮู้จักเส้นทางตรงนั้นว่าเป็นจั่งใดแน่ เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังแน่เนาะ บางท่านก็ติดตามคลิป Winya ก็สิฮู้แล้วล่ะนะครับ บางท่านก็อาจสิบ่ฮู้นะครับ นี่ประตูเมืองอุบลรัตน์ นี่ประตูที่เข้าในตัวอำเภอเนาะ ไปเฮาสิออกทางด้านซ้ายมือนะครับนะ มุ่งหน้ามาจากทางโรงพยาบาลด้วยล่ะนะครับ นี่มาจากขอนแก่นทางนี้นะครับนะ มาติดไฟแดงตัวนี้ก็เลี้ยวซ้ายนี่ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนสังพุ้นล่ะ ทางอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูพุ้นล่ะครับ ในตลาดเทศบาลเนาะ ตลาดเทศบาลอุบลรัตน์เฮาอยู่นี่นะครับนะ ครับ ไปติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะ คือเริ่มคลิปให้มันได้เนื้อหาตรงที่ว่าเฮาเริ่มคลิปจากไสมาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็คือโตตลาดเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ ก็คือจะพาไปติดตามถนนจากอำเภออุบลรัตน์เฮานี่ไปทางหนองบัวลำภู แต่ว่าอยู่ในเขตของ อำเภออุบลรัตน์อยู่นะครับเนาะ นะครับ ไปเบิ่งครับ ตอนนี้คันพี่น้องขี่รถมาจากทางขอนแก่นนะครับ สมมุติเด้อนี่ มุ่งหน้ามาสู่เขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ เห็นปะ คันเขื่อนอุบลรัตน์ก็ตรงลงไปพุ้นละครับ อาดลาดลงไปพุ้นโลดนะครับ ก็เอฟซีหลายๆ ท่านก็คงสิมาเที่ยวดูๆ อยู่ ก็อาจจะมาเที่ยวประจำอยู่นะครับ อาจสิเคยมาดูอยู่สิก็ได้นะครับเนาะ บางท่านนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยมาเลยนะ อำเภออุบลรัตน์นี่แม่นบ่ โอ้นล่ะครับนะ อำเภออุบลรัตน์ตรงเข้าไปในพุ้นล่ะครับ อาดลาดพุ้นล่ะ โอ้น ตรงไปพุ้นล่ะ เข้าในเขื่อนอุบลรัตน์พุ้นล่ะครับ พุ้น อาดลาด อาดลาดเลยเนาะ นะครับ ถ้าบางท่านก็เคยมานะครับ อาดลาดเลยนะครับ นี่ครับ เฮาสิไปทางอำเภอโนนสังนะครับ มาติดไฟแดงอยู่ตรงทางเข้าวัดพระบาทนี่แหละครับ ตรงหน้าโอท็อปนี่แม่นบ่ เนี่ย นี่ป้ายวัดหน้า วัดพระบาทภูพานคำ วัดพระใหญ่เนี่ยนะ ไปขึ้นไปหั่นน่ะ นี่โอท็อปนะครับ โอท็อปอุบลรัตน์นะ นะครับ จุดนี้แหละ เฮาก็สิเลี้ยวขวาได้บัดนี้ มาติดไฟแดงตัวนี้ เฮาบ่ต้องเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์ เฮาก็สิเลี้ยวขวานะ ไปตรงถนนเส้นนี้แหละครับ ถนนเส้นนี้แหละ มันชื่อว่าจั่งใด ถนนเส้นนี้หมายเลขอิหยัง เดี๋ยวไปติดตามเบิ่ง คือบ่เห็นเนาะ ไอ้หมายเลขถนนแม่พี่น้อง นะครับ หมายเลขถนนคือบ่เห็นซะเด้ คือมันอยู่จุดใดอะ เดี๋ยวออกไปนี่เบิ่งมันอาจสิเห็นเนาะ แต่มาจากทางขอนแก่นก็เป็นหมายเลขถนน 2109 เนาะ เห็นบ่ป้าย เขาเจ้าสิมีป้ายบอก เห็นบ่พี่น้อง อำเภอโนนสัง 21 กิโล หนองบัวลำภู 67 เมืองเลย 176 นั่นแหละนะครับ อ้าว หมายเลขถนนคือบ่เห็นหมายเลขถนนเนาะ นะครับเนาะ หมายเลขถนนไม่เห็นนะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์ออกมานี่บ่ทันขยายเป็นสี่เลนเลยครับ ยังเป็นสองเลนสวนทางอยู่ บ่แน่ใจเขาเจ้าอาจสิเฮ็ดช่วงปีใด งบประมาณปี 58 นี่บ่ มัน เอ้ย 67 68 นี่บ่ แม่นบ่ครับเนาะ นะครับ ถนนเส้นนี้ นี่นะครับ หรือยังไม่มีงบประมาณ ก็คอยติดตามเบิ่งต่อไปนะครับ นี่เห็นปะ ลำน้ำพองนี่เห็นปะพี่น้อง ข้ามสะพานลำน้ำพองตัวนี้ล่ะ เปิดไปเนี่ย เอา เปิดมานี่ โอ้ย แล้วแล้วคือใดน้อยพี่น้อง ตีเส้นงามแล้ว โอ้ โต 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 ข้ามปึ๊บมานี่ นี่ โอ้ย เสร็จสมบูรณ์ละมั้งนี่ เสร็จสมบูรณ์ละมั้งพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่นี่ โอ้ ร่องกลางถนน บ่แม่นร่องกลางถนน เขาเรียกคูคลอง คูกลางถนนนั่นแหละนะครับ โอ้ย งามแล้ว เอา ตรงนี้มีไฟแดงบ่นอนี่เนาะ ไฟแยกตรงนี้ แยกบ้านห้วยทรายนี่ โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ แล้วแล้วเด้ล่ะ โอ้ แล้วแต่โดนไปนอนี่เนาะ แสดงว่าถ้าโดนปานใดดอก เขาเจ้า นี่ได้ปลูกหญ้าเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าปลูกหญ้าบ่ทันแล้วสมบูรณ์ดีเด้ล่ะ เดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิแล่นเลนซ้ายเนาะ แล่นเลนซ้ายไปเลาะเบิ่งใกล้ๆ กัน นี่ร่องกลางยูเทิร์นรถตรงนี้ โอ้โห สวยงามแล้วพี่น้อง สวยงามแล้ว สวยงามแล้วเนี่ย สี่เลน สี่เลนเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เนี่ย อาดลาด อาดลาด เอ้ย ลาดยางดำปื๊ดปือ โอ้โห โห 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 นี่ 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 เป็นสี่เลนแล้วพี่น้อง ถนนจากอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสัง ขึ้นภูขาดนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยพี่น้อง งามแล้ว งามหลาย งามโพด งามโพ บักโมบักแตงแล้ว พุ้นน่ะ เปิดที่โทที่ทาง อะริโฮโล แน่นอนจ้ะพี่น้อง เนี่ยถนนเห็นบ่ครับ คันเฮ็ดแล้วแล้ว มันก็เที่ยวสะดวกสบายพี่น้อง การเดินทางก็สะดวกสบาย หม่องยูเทิร์น เพิ่นก็เฮ็ดไว้ช่องยูเทิร์น เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่ครับ สวยงามเลยเด้อครับเด้อ ถนนหมายเลขหยังเนาะ ว่าหั่นก็บ่เห็นไหมครับ บ่เห็นป้ายเนาะ บ่เห็นป้าย สวยงามเลยครับ สวยงามเลย โอ้ คูกลางถนนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถนนก็เสร็จสวยงามเรียบร้อย โอ้ ถนนเส้นนี้เฮ็ดกว้างๆ แล้วงามไหมพี่น้อง โอ้ นะครับ ของอำเภออุบลรัตน์นะครับ ก็พัฒนาเรื่องถนนหนทาง เริ่มพัฒนาเรื่อยๆ นะครับนะ ต่อไปอำเภออุบลรัตน์มันก็จะ โอ้ เป็นอำเภอที่แหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ เนี่ยนะครับนะ ตรงหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนี่แหละ เขาเจ้าสิมาสุดอยู่จุดนี้นะครับ นี่สุดจุดนี้นะ เห็นปะ สุดอยู่จุดนี้พี่น้อง นะครับนะพี่น้อง สุดอยู่จุดนี้ล่ะ ต่อมาก็เป็นสวนเลนแล้วเด้อนะครับ ให้ระมัดระวังนำพี่น้อง ถ้าขี่รถมานะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่เป็นทางโค้งพอดีนะครับ พี่น้องสังเกตตรงนี้นะ ทางระวังไปนี่บ่ทันเฮ็ด เห็นปะ เนี่ย ตรงสิไปภูขาดนี่บ่ทันเฮ็ดนะครับ สิมาฮอดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง นั่นละ เขาเจ้าฮอดหั้นละนะครับ เฮ็ดเป็นสี่เลนมาฮอดหั้น แต่ว่าอาจสิเฮ็ดเพิ่มอยู่ เพราะว่าในปีงบประมาณปี 58 ไอ้ปี 68 นี่นะครับ อีกสองสามมื้อนี่แหละก็สิ้นปีแล้วนะครับ ปี 68 แล้ว คอยติดตามเนาะพี่น้องว่า ต่อไปนี้เขาเจ้าสิขยายเดือนใดปีใดงบประมาณใด สิมาติดตามเบิ่งนะครับนะ ที่แน่ๆ จากอำเภออุบลรัตน์ออกมา ข้ามลำน้ำพองมาในแม่นเบิด สวยงามอร่ามฉ่ำนะ เดี๋ยวกลับคืนไปเบิ่งอีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะ กลับรถจักคราวนะครับ Winya กลับรถมาแล้วนะ โอ้ สะท้อนแสงตัวฝั่งนี้ไหมครับ ย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงเนาะ เอาบ่เป็นหยัง ไปเบิ่งครับ เนี่ย สมมติพี่น้องเดินทางมาจากหนองบัวลำภูเนาะ ตอนนี้หันหลังให้ทางอำเภอโนนสังเนาะ มุ่งหน้าเข้าทางอำเภออุบลรัตน์บัดนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตง่ายๆ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนี่ องค์การบริหารตำบลนี่แหละครับ สุดจุดนี้เลยนะครับ มาสุดอยู่จุดนี้ ถ้าอยู่ตรงข้ามกันกับลิตเตอร์บ็อกซ์อย่างนี้ ลิตเตอร์บ็อกซ์อย่างนี้ครับ นี่นะ ลิตเตอร์บ็อกซ์นี่นะ ลิตเตอร์บ็อกซ์อย่างนี้นะ ตรงร้านอาหารเพิ่นนี่ล่ะ จุดนั่นแหละครับ ก็อยู่สุดจุดนั่นนะ สุดจุดตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ย เบิ่งถนนสี่เลนบักสวยงามเลย โอ้ บ่ได้มาเดือนเดียวๆ คืองามแท้วะ คือแล้วเร็วอยู่เด้เนาะ เขาเจ้าก็แสดงว่าเขาเจ้าเฮ็ดเร่งให้มันทันนะ ให้มันทันฮอดปีใหม่นะครับ นี่เขาเจ้าก็ปลูกหญ้าปลูกหยังแล้วล่ะ ยามคืนงามบ่เนาะ ไฟคือสิอลาอารามเสียเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Winya ก็สิ บ่แน่ยามคืนอาจสิมาขี่รถมาเลาะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศถนนอำเภออุบลรัตน์ จากอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสัง จากอำเภอโนนสังมาอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ โอ้ เขาเจ้าแก่หยังย้อนมาจังซี่ แสดงว่าเขาเจ้าต้องมีงานนะ เฮ็ดอยู่นะครับ เห็นปะ ถนนสี่เลนมันก็ดีไง สะดวกสบายพี่น้อง ในร้านอู่ข้าวอู่น้ำเพิ่นก็ เนี่ย ร้านอู่ข้าวอู่ปลา อู่ข้าวอู่น้ำเนี่ยนะครับ มีหม่องยูเทิร์นให้ดีเลย มียูเทิร์นอยู่ที่จุดนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ วิวงามๆ บรรยากาศภูเขาทางพุ้นเห็นปะนะครับ บาดนี้พี่น้องอย่าลืมเด้อ ที่ทางแถวนี้ ราคาก็ไม่ธรรมดานะพี่น้อง สิบอกให้เด้อ อันนะ อนาคตนะครับ เห็นไหม สะดวกสบายแล้วพี่น้อง สวยงามแล้วนะครับ สวยงามพี่น้อง สวยงามอร่ามชามแล้วนะ ขอแจ้งข่าวให้ FC ทราบว่าถนนจากอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสัง ไปที่ภูขาดนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากพี่น้องเดินทางมาจากทางอำเภอโนนสังมาจะเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มาถึงหน้า อบต. องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโคกสูงนั่นแหละนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่นะ ความสวยงามโดดเด่นแค่ไหน เดี๋ยวเฮาติดตามไปถึงอำเภออุบลรัตน์ มุ่งหน้าออกไปทางขอนแก่น หรือออกไปทางอำเภอน้ำพองนั่น ต่อเนื่องเลยนะครับ ไปเบิ่งต่อเนื่องเลยเป็นจั่งใดแน่เนาะ นี่เห็นปะ สวยงามเลยพี่น้องนะ เห็นหน้าสวยงามเลย สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปั๊ม ปตท. ก็สวยงามเลยนี่นะ เห็นว่ามีคนมาเยอะแยะนะครับ ทางเข้า ปตท. ยังว่าสำเร็จดีนะครับ ไปดูสิ โอ้ย แน่นอนตรงนี้อาจสิเป็นอนาคตอาจสิเป็นไฟแดงนะพี่น้อง จุดนี้นะ เห็นปะ จุดนี้อาจจะเป็นไฟแดงนี่ นะพี่น้องนี่ อ้าว นะครับ นี่ นี่นะครับ อ้าว ขยายภาพพี่น้องเบิ่งว่าหั่น เอาภาพนี้เต็มๆ ให้เห็นเลยนะครับนะ ไป มาฮอดจุดนี้นะครับ เลยปั๊ม ปตท. มา สิข้ามลำน้ำพองนี่ บ่ทันเฮ็ดเด้อนะครับ ยังเป็นสองเลนสวนทางอยู่ เพราะว่ามันต้องเฮ็ดสะพานก่อน จั่งสิเฮ็ดเป็นสี่เลนได้เนาะ นี่ครับ สะพานข้ามลำน้ำพองเด้นี่นะครับ นี่ลำน้ำพองนะนี่ มาจากเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ เห็นปะนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็จุดนี่แหละ ข้ามลำน้ำพองมาฝั่งนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดนะ คงสิเฮ็ดพร้อมสะพาน ขยายสะพานออกมาอีก แล้วก็ขยายถนนเป็นสี่เลนนำอีกเนาะ คิดว่า คาดว่าเนาะ นะครับ นะครับ จากข้ามลำน้ำพองมาแล้ว ก็บ่ทันขยายเนาะครับเนาะ ก็เป็นสวนเลนอยู่ ก็มันมีบางจุด มันอาจสิติดขัดระหว่างหลายๆ หม่องนะ หลายๆ แนวนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งระหว่างอำเภออุบลรัตน์ออกไปทางอำเภอน้ำพองอีก มันสวยงามขนาดไหนเนาะ ไป เลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าไปในเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นี่เฮาสิมุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพองพุ้นนะนะครับนะ นี่เข้าในเขตตลาดอุบลรัตน์นะครับ โอ้ย มานี่อำเภออุบลรัตน์นะ เป็นอำเภอเล็กๆ แต่เงียบสงบนะครับ อำเภออุบลรัตน์เป็นอำเภอเล็กๆ แต่เงียบสงบนะครับ ไม่ฟูฟ้ามาก ไม่บูมบามมาก กับข้าวกับปลาก็ยังมีขายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อำเภอเล็กๆ แค่นี้แหละนะครับนะ เล็กแต่ใจใหญ่เด้อนะครับ มีที่ท่องเที่ยวมากมายและก่ายกองเลยทีเดียวนะครับ อำเภออุบลรัตน์นี่ เนี่ยเห็นว่าเป็นตลาดน้อยๆ นะครับ เล็กๆ นิดเดียวเหมือนตำบลบางตำบลนะครับ ทอตำบลนี่แหละนะครับ ไม่ใหญ่หรูหราเหมือนบางอำเภอ บางอำเภอใหญ่เพราะว่าเหมือนคือจังหวัดเลย แต่อำเภออุบลรัตน์เราเล็กๆ เหมือนเป็นตำบลนะครับ ไป เดินหน้าต่อ เฮาไปเบิ่งว่าถนนออกจากอำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพอง เป็นจั่งใด ถ้าคลิปนี้ถ้าพี่น้องติดตามกะ สมมุติว่าท่านเดินทางมาจากทางหนองบัวลำภูแม่นบ่ ข้ามมาสิไปทางขอนแก่น ก็เป็นสภาพแบบนี้ ถนนสวยงามแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ลงภูขาดมาฮอดถึงองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนั่นแหละ ก็งามมาตลอดนะครับ มาพอคือสิข้ามลำน้ำพองเขาเจ้าก็หยุดสร้างไว้ เพราะว่ามันอาจสิเฮ็ดเป็นเลนยาวๆมาบ่ได้ มันเป็นลำน้ำพองเนาะ ต้องเฮ็ดสะพานก่อน ต้องสร้างสะพานให้เสร็จก่อน ถึงจะขยายถนนได้ มันจั่งสิสมบูรณ์แบบนะครับเนาะ นี่ ป๊าด คนมาหลายแท้อยู่หน้า ธ.ก.ส. นี่เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง ก็ฮู้กันอยู่นะครับนะ หน้า ธ.ก.ส. นี่ เฮ้ย รถสองฝั่งข้างทางคนนี่ เต็มเอียด เอ็ดอาดนะครับ ก็บ่งบอกนะ ก็ดีใจนำพี่นำน้องเกษตรกรผู้เพิ่นได้เงินค่าเก็บเกี่ยวเนาะครับ ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าประชาชนเฮาก็ดีที่สุดแล้วล่ะที่ได้รับแบบนั้นนะครับ ก็ได้เงินค่าไถไฮ่ไถนา ค่าเก็บเกี่ยวหยังก็ว่ากันไปนะครับนะ ครับ นี่เห็นบ่ถนนนะครับ สวยงามบ่พี่น้อง นี่ออกจากอำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพอง หรือมุ่งหน้าเข้าทางขอนแก่นได้เลยนะครับ จุดนี้เห็นบ่ อาดลาดไปโลดเลยเด้นี่นะครับ นี่ อาดลาดเลย อาดลาดเลยเด้ เห็นบ่ งามบ่ครับ ยามคืน <coughs> เป็นตาขึ้นไปเทิงผาใหญ่เนาะ ตอนกลางคืน แล้วถ่ายภาพมุมสูงลงมาเนาะ ผมว่ามันคงสิสวยงามแบบนะ อร่ามฉ่ำนะครับเนาะ สวยงามอร่ามฉ่ำเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ถนนสี่เลน ออกจากอำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพอง สุดประมาณนี้นะครับ สุดตรงที่บ้านรักฟันนะครับ อยู่ประมาณบ้านรักฟัน นี่ เห็นบ่ อยู่ตรงซ้ายมือ Winya เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ จุดนี้เลยนะครับ นี่ เห็นปะ ทำฟันอะไรต่างๆ อยู่นี่แหละครับนะ สุดเลยมาหน่อยนึงนี่ จุดนี้ล่ะ ก็ซ้ำว่าสุดอยู่หม่องร้านเพิ่นนั่นน่ะนะ ตรงร้านรักฟันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวนี้ Winya หันหลังให้อำเภออุบลรัตน์ หันหน้าไปทางอำเภอน้ำพองนะพี่น้องนะครับ กับพี่น้องก็ให้ระมัดระวังขันมานะครับ อย่าแล่นเร็วหลาย เห็นถนนสี่เลนอาดมาบัก 800,000 เกิดมาจ๊ะเอ๋ทางบีบลงมาเป็นสองเลนแบบนี้ มันสิอันตรายนะครับเนาะ ฝากถึงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เลยชื่อว่า พา FC ไปติดตาม ไปอัปเดตดูถนนอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังนั่นนะครับนะ เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ติดตามคลิปเบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้มันมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กันเด้อ ให้กับผม Winya พาเที่ยว จะมีกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้ท่านชม ติดตามถนนต่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ก็สิได้เห็นนำกันว่าถนนทางแต่ละเส้นแต่ละหม่องมันอยู่หม่องใด นั่งสิเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มันเป็นจั่งใดแน่ มันขยายไปฮอดไสแน่ คันก็สิได้ฮู้นะครับ ท่านไม่ไปติดตามคลิป Winya พาเที่ยว ก็จะเห็นเบิดถนนหนทางแต่ละสายแต่ละที่แต่ละหม่องนะครับนะ ครับ ผม Winya พาเที่ยวก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามให้จบนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจ Winya พาเที่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ มีคลิปใหม่ๆ ก็ให้พี่น้องได้ชม ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้พี่น้องหรือเพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันเนาะนะครับ Winya พาเที่ยวก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับนะ ที่ให้กำลังใจหรือให้กำลังแรงใจ ให้กำลังแรงใจนะครับ ก็คือมากดไลค์กดแชร์ติดตามรับชม กดไลค์นี่ก็คือหัวโป้งมือนี่ โอ้ เยี่ยมสินะ กดแชร์ก็แชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง หรือให้เพื่อนให้ฝูงที่ติดตามอยู่นั่นนะ ที่ท่านติดตามอยู่ว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์ใช่ไหม มีประโยชน์ว่า เออ ถนนหนทางเขาเสร็จแล้วนะ ถ้าจะไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์จังซี่นะฮะ จากอุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสัง เขาเจ้าเฮ็ดถนนบางส่วนแล้วๆ นะ สวยงามเลย ก็แชร์ไปให้เจ้าเบิ่งนะครับนะ ขอบคุณพี่น้องติดตามทุกท่านทุกคน คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ